สวัสดีครับ นี่ก็คือการสกัดเย็นน้ำมันตะไคร้นะครับ ตะไคร้หอมนะครับ ก็คือ สกัดร้อน <laughs> โทษที โทษที เนอะ สกัดร้อน เป็นขั้นตอนการสกัดสมุนไพรนะครับ ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำตะไคร้ เอ้ย เป็นใบตะไคร้ ตะไคร้หอมนะครับ ส่วนเหลือที่ได้ที่เป็นน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำไปใช้เป็นสมุนไพรไล่แมลงนะ ตัวใหม่ ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ลักษณะการทำงานก็จะใช้เหมือนการควบแน่นเนาะ เป็นท่อน้ำเย็นเข้าไปเซอร์คูเลตข้างใน
สุญญากาศ
นะครับ ควบแน่น ลักษณะเป็นท่อสุญญากาศแรงดันสูง นี่ อย่างนี้ ดูดีมากเลย อันนี้เราจะได้น้ำมัน <coughs> ที่เกิดจากการกลั่น นี่ หยดลงมา ใจเย็น ติ๋งติ๋งติ๋ง
นี่ที่สกัดออกมาแล้ว
นี่ก็คือน้ำมันที่ได้จากการสกัด ว้าว ไม่ง่ายเลยนะครับ กว่าจะได้นี่
นี่ 50 ซีซีแล้วนี่
โอ้โห โปรดติดตามตอนต่อไป แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งคลิปให้ดู
เนี่ย